เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้พบกับอาชัยอีกเทปหนึ่งนะครับ เทปนี้นะครับก็จะขอพูดถึงคำถามที่ถามกันมาบ่อยนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับว่าการใช้กาแฟเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ระยะยาวนะครับ ใช้ทุกวันนะครับ จะมีผลเสียต่อร่างกายหรือไม่อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากนะครับ ทีนี้นะครับในคำถามนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะบอกว่าให้ตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นเลยเนี่ยนะครับ อาชัยไม่กล้าที่จะไปตอบแบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่า แต่ละคนที่ทำดีท็อกซ์ด้วยกาแฟทุกวันเป็นระยะเวลานานๆนะครับ มีผลออกมาไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ บางคนก็ดีทำมา 3 ปี 5 ปีแล้วทุกวันเลยนะครับ ดีร่างกายสุขภาพดีตรวจผลเลือดอะไรดีหมดเลยนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะยังไปสรุปเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ดีหรือเขาจะไม่ดีในอีกวันข้างหน้าหรืออะไรยังไงนะครับ ตรงนี้เรายังสรุปไม่ได้ แต่ก็มีบางคนไม่ได้ใช้นานถึงขนาดนั้น ใช้แค่ประมาณ 1 เดือนก็เริ่มแล้วใช้ 1 เดือนติดๆกันก็เริ่มมีผลข้างเคียง บางคนก็ 6 เดือนบางคนก็ 1 ปีอะไรอย่างนี้นะครับ ความนานไม่เท่ากัน นะครับทำไมถึงเกิดผลได้กับบางคนนะครับ คนที่มีปัญหาก็คือนะครับ เวลาที่ทำดีท็อกซ์ด้วยกาแฟเนี่ยนะครับ น้ำกาแฟที่เข้ามาเนี่ยจะดูดซึมผ่านผนังลำไส้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำข้างผนังลำไส้พวกนี้เนี่ยเข้าไปสู่ หลอดเลือดดำในตับของเรานะครับพอหลังจากที่ดูดเข้าไปเนี่ยนะครับ สารสำคัญที่ไปกระตุ้นนะครับก็คือ กรดปามิติกนะครับ แล้วก็ cafestol palmitate และ kahweol palmitate โดยเฉพาะ 2 ตัวนี้สำคัญมากนะครับ มันจะไปกระตุ้นนะครับการทำงานของเซลล์ตับ ซึ่งในนั้นจะมียีนนะครับยีนชนิดพิเศษอยู่ 3 คู่ ซึ่งยีนนั้นเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการ refine เอากลูตาไทโอนที่เสื่อมสภาพเนี่ยกลับขึ้นมาใช้งานอีกนะครับ เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจใหม่นิดหนึ่งนะครับ เรื่องกลูตาไทโอนเนี่ยที่เขาบอกว่าทำดีท็อกซ์ด้วยกาแฟแล้วมันจะได้กลูตาไทโอนเข้าไปสู่ร่างกายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันได้เนี่ยมันก็ต้องมาอธิบายว่ามันได้แบบไหนนะครับ เรื่องที่มนุษย์จะได้กลูตาไทโอนขึ้นมาใหม่กับร่างกายเนี่ยก็คือการที่เรากินอาหารเข้าไปนะครับ พอเรากินอาหารแล้ว ต่อให้อาหารนั้นมีกลูตาไทโอนมาในอาหารด้วยนะครับ หลังจากที่เรากินเข้าไปเนี่ยอาหารตกลงไปในกระเพาะอาหาร นะครับ ต่อให้มันเป็นกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนจะถูกทำลายทั้งหมดนะครับที่เป็นลักษณะของ โครงสร้างของกลูตาไทโอนจะถูกกรดในกระเพาะเนี่ยหั่นจน อนุภาคแตกออกนะครับจากเป็นโพลีเปปไทด์ก็จะเป็นเปปไทด์ในลักษณะที่ไม่มีความเป็นกลูตาไทโอนเหลืออยู่นะครับแล้วก็ถูกดูดซึมเข้าไปกลายเป็นว่ากลูตาไทโอนไม่ได้จากการกินนะครับโดยตรงแต่นะครับร่างกายเราหลังจากย่อยอาหารเปลี่ยนเป็นสารอาหารเนี่ยร่างกายจะใช้สารอาหารบางตัวนะครับมาประกอบเป็นอนุพันธ์ของกลูตาไทโอนขึ้นมาใหม่โดยเซลล์ตับของเราเนี่ยเซลล์ตับของเรามันเก่งมากมันสามารถที่จะเอาอาหารนะครับมาประกอบเป็นกลูตาไทโอนนะครับพวกสารอาหารที่มันใช้ก็คือพวก ซิสเตอีนนะครับเซเลเนียมนะครับวิตามินต่างๆเช่น B complex B3 B6 หรือพวกแมกนีเซียมพวกนี้นะครับ เอามาสร้างเป็นกลูตาไทโอนแล้วเอากลูตาไทโอนเนี่ยไปทำงานโดยการเอาไปทำลายสารพิษในร่างกายหรือเอาไปต่อต้านอนุมูลอิสระแต่พอหลังจากที่เอาไปทำแล้วเนี่ยนะครับกลูตาไทโอนมันจะเสื่อมสภาพลง พอมันเสื่อมสภาพลงเนี่ยนะครับร่างกายจะมีระบบซ่อมไอ้กลูตาไทโอนที่เสื่อมสภาพเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่อีกนะครับไอ้ระบบซ่อมที่ว่านี้มันก็คือจีนพิเศษ3คู่ที่อยู่ในเซลล์ตับของเรานะครับที่มีหน้าที่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน recover ไอ้ของพังแล้วให้กลับขึ้นมาใช้งานใหม่ได้ทีนี้การทำงานตัวนี้เนี่ย มันจะทำงานสูงมากตอนที่ร่างกายเราแข็งแรงนะครับตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่เป็นวัยรุ่นเงี้ยนะครับร่างกายเรายังฟิตยังแข็งแรงอยู่เนี่ย ไอ้จีนพวกนี้จะทำงานดีมากร่างกายจะ recover กลูตาไทโอนขึ้นมาใช้ตลอดเวลานะครับคนจึงแข็งแรง พอเวลาที่นานๆไปอายุเราเริ่มมากขึ้นเรารับสารพิษมากขึ้นนะครับกระบวนการจัดการสารพิษในร่างกายเรา drop ลงเนี่ยไอจีน3คู่พวกนี้เนี่ยจะเริ่มทำงานเสื่อมสภาพลงนะครับจึงทำให้ปริมาณกลูตาไทโอนในร่างกายเราลดลงทีนี้พอเราทำดีท็อกซ์ด้วยกาแฟเนี่ยสารสำคัญ2ชนิดที่ว่าคือ cafestol palmitate กับ kahweol palmitate เนี่ยไอ2ตัวนี้มันจะกระตุ้นให้ ยีนในเซลล์ตับ3คู่นี้ boost การสร้างระบบขึ้นมาซ่อม นะครับกลูตาไทโอนจึงออกมาตลอดเวลาที่เราอั้นนะครับมันถูกซ่อมขึ้นมาใช้ซ่อมขึ้นมาใช้นั่นคือการเพิ่มของกลูตาไทโอนจากการอั้นด้วยกาแฟนะครับแต่ทีนี้ปัญหานะครับปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า แต่ถ้าเกิดว่าจีนในเซลล์ตับของเราไม่ตอบสนองต่อ พันธะทางเคมีนะครับจากสาร2ตัวที่ว่านี้นะครับ มันจะเกิดอีกด้านหนึ่งคืออีกขั้วหนึ่งคือมันจะเกิดพิษกับตับขึ้นนะครับกาแฟถ้าใช้เข้าไปแล้วทำปฏิกิริยาไม่ได้แบบที่ว่านี้มันก็จะเป็นพิษต่อตับเหมือนกันทีนี้พอเกิดพิษต่อตับเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เกิดผลข้างเคียงในบางคนหรือบางคนอาจจะยังไม่สัมผัสถึงผลข้างเคียงก็ได้นะครับ คนที่เกิดผลข้างเคียงก็คือเช่นอ่อนเพลียนะครับรู้สึกไม่สดชื่นรู้สึกไม่กระปี้กระเป๋าหนังเนื้อหนังตัวหรืออะไรพวกนี้นะครับอาการไม่สบายตัวทั้งหลายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้นะครับทีนี้เนี่ย เรานะครับ จะต้องอ่านตัวเราเองว่าเอ๊ะเราใช้กาแฟยังดีอยู่หรือเปล่าถ้าเราใช้กาแฟแล้วยังดีอยู่แสดงว่าการตอบสนองของไอยีน3คู่นี้มันยังดีอยู่นะครับและยีน3คู่นี้ บางคนเนี่ยนะครับมันเสียหาย มันอาจจะทำงานแค่2คู่ นะครับบอดไปคู่หนึ่งหยุดทำงานไปคู่หนึ่งเนี่ยประสิทธิภาพของมันก็จะยังไม่เต็มที่นะครับมันอาจจะดีในระยะเวลาหนึ่งแต่พอไปนานๆเนี่ยไอ้2ตัวที่เนี้ยเริ่มล้าลงเนี่ยมันก็จะเริ่มกระตุ้นขึ้นมาไม่ได้ผลก็จะเริ่มมีอาการได้เหมือนกัน หรือไม่บางคนถ้าเหลืออยู่คู่เดียวคนพวกนี้ก็คือจะมีอาการตั้งแต่จะทั้งดีท็อกหรือไม่ดีท็อกเขามีอาการอยู่แล้วนะครับจะมีอาการผลข้างเคียงที่ร่างกายจะอ่อนแอมากเพราะว่าระบบขับพิษตัวเองแย่มากนะครับไม่สามารถที่จะสร้างกลูตาไทโอนหรือ reset กลูตาไทโอนขึ้นมาใช้งานใหม่ได้อีก นะครับตรงนี้คือความสำคัญนะครับถ้าใครที่ทำแล้วเริ่มมีรู้สึกภาวะไม่สบายตัวแล้วเริ่มไม่ค่อยดีแล้วให้หยุดนะครับให้หยุดการใช้กลูตาหยุดการใช้กาแฟก่อนนะครับและ ใช้เป็นสมุนไพรเข้าไปล้างพิษตัวอื่นแทนก็คือผมขอแนะนำเป็นตัวรางจืดนะครับเอารางจืดมานะครับใบสดเนี่ยนะครับสัก 3 4 5 ใบก็ได้เอามาปั่นเลยปั่นกับน้ำแล้วก็กรองนะครับกรองเอาแต่น้ำเนี่ยนะมาทำดีท็อกนะครับก็ใส่น้ำลงไปให้มันอุ่นหน่อยนะครับใส่น้ำปรุงให้อุ่นพอดีแล้วค่อยไปทำดีท็อกซึ่งมันจะช่วยล้างพิษนะครับที่ตกค้างในส่วนเกินออกจากร่างกายได้แทนแต่ว่าการกระตุ้นกลูตาไทโอนมันทำไม่ได้ นะครับก็อาศัยว่าใช้แบบที่ว่านี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาแล้วนะครับแต่นะครับคนที่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราไม่แน่ใจนะครับการทำดีท็อกด้วยกาแฟก็ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะครับอาจจะทำประมาณสัก อาทิตย์ละไม่เกิน2ครั้งก็ได้นะครับเวลาถ้าเกิดว่าเรา ใช้เป็นการช่วยร่างกายล้างเลือดนะครับ นานๆครั้งก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ สิ่งที่สำคัญคือมันอยู่ที่ เรานะครับป้องกันในขาเข้าดีแค่ไหนนะครับถ้าเราป้องกันในขาเข้าไม่ดีคืออาหารการกินที่เรากินเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าเราทำได้ไม่ดีเนี่ยมันเกิดพิษขึ้นเยอะแน่นอนพอมันเกิดพิษขึ้นเยอะเราต้องหาทางพยายามที่จะแก้ไขปัญหาไอ้พิษที่มันเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราควบคุมในขาเข้านะครับขาเข้าคือการกินเนี่ยถ้าควบคุมได้เราไม่นำสารพิษเข้ามามากเกินไปหรือกินสิ่งที่เป็นโทษต่อร่างกายมากเกินไปเนี่ยร่างกายมันพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์อยู่แล้วมันพยายามปรับสมดุลร่างกายตัวเองอยู่แล้ว นะครับตรงนี้นะครับก็จึงเป็น คำตอบในเรื่องของ การทำดีท็อกด้วยกาแฟนะครับว่า สรุปไม่ได้ใครทำดีอยู่ก็โอเคทำได้ใครทำแล้วไม่ดีก็หยุดก่อน นะครับต้องเอาลักษณะแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะว่าคนที่เขาทำแล้วดีอ่ะเขาทำมาหลายปีเขาก็จะต้องเถียงแน่นอนว่าเขาทำแล้วมันดีอ่ะพอเขาหยุดทำแล้วไม่ดีทันทีเลยแย่เลยนะครับพอทำปุ๊บก็ดีก็เลยทำตลอดก็ดีมาตลอดเนี้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องเถียงกันนะครับกับคนที่ไปทำแล้วไม่ดีแล้วก็จะบอกว่ามันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ดีของเราแต่มันดีของเขา นะครับต้องเข้าใจนะครับว่าบางครั้งที่เราใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดีกับเราแต่ไม่ดีกับคนอื่นก็ได้หรือมันอาจจะไม่ดีกับเราแต่ดีกับคนอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยร่างกายของคนไม่เหมือนกันของใครของมันนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับในเรื่องของกาแฟต่อไปถ้าใครที่ถามเรื่องกาแฟเนี่ยว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับขอตอบเลยว่าเอาความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับว่าเราแย่ลงหรือเปล่าเราดีไหมทำแล้วยังดีไหมเอาตรงนี้วัดนะครับเอาตรงนี้วัดนะครับอย่าเอาว่าคุณนู้นทำแล้วฉันจะทำได้อย่างคนนู้นอะไรอย่างนี้ นะครับในส่วนของอาชัยเนี่ยก็เคยทำกาแฟ ติดกันเลยนะครับเกือบปี นะครับทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันนะครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ดีเหมือนกันนะครับเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะไม่สบายตัวแล้วนะครับแล้วก็ ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับพอหลังจากที่หยุดใช้กาแฟมาแล้วก็ ลองเปลี่ยนไปเป็นรางจืดก็ดีนะครับก็ดี นะครับดีขึ้นมากลับดีขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยเราก็เลยนะมันไม่แน่นอนไม่ใช่ว่าพอกาแฟไม่ดีเราจะโจมตีกาแฟกาแฟมันแย่มันไม่ได้ความอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่นะครับมันอาจจะเป็นบางช่วงนะครับว่าช่วงนี้ร่างกายเราต้องการแบบนี้เราอาจจะใช้ได้ดีพอถึงจุดหนึ่งร่างกายพอแล้วร่างกายไม่อยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวเขาจะมี ปฏิกิริยาตอบสนองบอกเราเอง <laughs> นะครับ อะไรที่เป็นผลข้างเคียงออกมาเขาจะเริ่มบอกเราว่าอย่างนี้ไม่ดีพอเราเปลี่ยนดูปุ๊บเนี่ยร่างกายเรามันจะปรับเร็วมากมันก็ปรับพอไปเข้ากับสิ่งใหม่ที่มันต้องการมันก็จะกลับมาดีขึ้นอย่างนี้นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเรื่องของกาแฟนะครับไม่ต้องซีเรียสเช็คเอานะครับเช็คกับตัวเองอย่างเดียวนะครับแค่นี้นะครับในคลิปนี้เจริญธรรมสำนึกดีครับ